สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์เปิ้ลจะมาให้ เทคนิคนะคะในการใช้ตัวอาหารทางการแพทย์เนี่ย เป็นอาหารเสริม อาหารทดแทนนะคะ หรือว่าดื่มเหมือนนมนะมี 3 อย่างเนาะอาหารเสริมก็หมายความว่าในกรณีที่คนไข้นะคะ คนไข้ไตเนี่ยนะคะ ระหว่างคนไข้ที่หลังฟอกนะคะ กับคนไข้ที่ก่อนฟอกเนี่ยที่อาจารย์เปิ้ลมีให้ดูอย่างนี้นะคะ ในกรณีที่เขาเนี่ยทานอาหารได้ต่อวันเนี่ยไม่ครบหมวดหมู่นะคะ หรือว่าทานน้อยกว่าที่ต้องการนะคะ อย่างเช่นกรณีที่แบบต้องการมื้อละ 500 กิโลแคลอรี่นะคะ โปรตีน 12 กรัมสมมตินะคะ โปรตีน 12 กรัม โปรตีน 10 กรัม แต่ว่าคนไข้นี่ทานได้นิดหน่อยนะคะ คือแบบเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเบื่ออาหาร หรือมีอาการที่เกิดจากภาวะไตเสื่อมที่แบบคลื่นไส้อาเจียนทานอาหารไม่ได้อย่างนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกรณีที่ใช้ในการเสริมอาหาร นะคะ ถ้าทานได้ปกติไม่ต้องมีก็ได้นะคะ แต่กรณีที่เสริมอะค่ะนะคะ เพราะสูตรนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเขาใช้สำหรับผู้ป่วยก่อนล้างไตนะคะระยะ 1 2 3A 3B 4 5 นะคะ กรณีที่เขาทานได้ไม่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายต่อวันนะคะอาจารย์เปิ้ลก็เลยคิดว่าใช้ตัวนี้เหมาะสุดคือโปรตีนต่ำสูตรนี้เฉพาะสำหรับเขาเลยนะคะ ที่เหมาะมากๆ แล้วก็ผู้สูงอายุนะคะ ก็กรณีที่อันนี้คือกรณีเสริมเนาะแต่กรณีที่ 2 ก็คือกรณีที่ใช้ทดแทนหมายความว่าในมื้อนึงเนี่ยนะคะ ถ้าสมมติว่าดูแลต่อวันทานได้ไม่เพียงพอนะคะ เราอาจจะกันสักหนึ่งมื้อนะคะ เป็นตัวใช้อาหารทางการแพทย์คำว่าอาหารทางการแพทย์ก็คือเป็นอาหารที่ครบถ้วนทุกหมวดหมู่ แล้วก็เหมาะสมสอดคล้องกับคนไข้ในแต่ละโรคนะคะ และที่สำคัญคือมีพลังงานที่เพียงพอแล้วก็เหมาะสมในมื้อนั้นๆนะคะ ในส่วนสัดส่วนที่ให้อย่างเช่น กรณีที่ วันรีนอลนี่นะคะ เห็นไหมบอกว่ามี 5 ช้อนนะคะ 5 ช้อนนี่ก็คือเหมาะสมต่อมื้อหนึ่งของเขาคือเป็นทดแทนสำหรับมื้อหนึ่งเลย ก็โปรตีน 7 กรัมนะคะ พลังงาน 360 กิโลแคลอรี่ ถ้าเรามองดูแล้วว่าโปรตีนเราต้องการมื้อละ 10 กรัมหรือ 12 กรัมนะคะ เราก็อาจจะเพิ่มจากส่วนอื่นนะคะ จะเป็นเพิ่มจากไข่ขาวนะคะ หรือว่าเนื้อปลานะคะ อาจจะเอามาอบมาทอดนะคะ แล้วก็ทานควบคู่กันไปก็ได้พลังงานเพิ่มนะคะ หรือว่าเราจะหาอาหารในถ้าเรามีความรู้เรื่องไตเนี่ยก็จะเยี่ยมมากๆเลยนะคะ อาหารไตก็จะทำให้เราเนี่ย ได้พลังงานที่เพียงพอแล้วก็โปรตีนที่เพียงพอเหมาะสมนะคะ อันนี้ก็คือตัวสูตรที่เป็นทางเลือกสำหรับอาหารเสริมอาหารทดแทน และกรณีที่ดื่มแทนนมล่ะคะนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็อยากจะดื่มนมใช่ไหมคะ เราจะทำยังไงกันดีนะคะ เราก็ใช้วิธีนี้นะคะ เปิดนะคะ เปิดฝานะคะ เราไม่ต้องใช้ถึง 5 ช้อนนะคะ เราใช้เพียงแค่ 1 ช้อนในการแทนนม นะคะ ประมาณว่านมก่อนนอนหรือนมตอนเช้าที่คุณพ่อคุณแม่เราเคยดื่มนมอย่างเงี้ยนะคะ เราก็อยากได้ใช่ไหมคะ แล้วหนึ่งช้อนเนี่ยนะคะ โปรตีนก็น้อยมากนะคะ ไม่ต้องถึงขนาดต้องไปนับก็ได้นะคะ เพราะว่าถ้า1ช้อน5 ช้อนเนี่ยโปรตีน 7 กรัม ถ้า 1 ช้อนก็ประมาณ1กว่าๆนะคะ ก็นิดนึงนะคะ แต่ว่าเราได้รสชาติเหมือนนมเลย แล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ พวกเรานะคะ ตัวนี้หอมมากๆนะคะ จะทำให้ไปเสริมเพิ่มพลังงานนะคะ พลังงานก็ ถ้า1ช้อนโอพลังงานก็เยอะเหมือนกันเลยนะคะเนี่ยนะคะนี่ก็คือสูตรสำหรับผู้ป่วยนะคะผู้ป่วยก่อนฟอกไตซึ่งเพิ่งมีมาใหม่นะคะเปิดตัวเมื่อต้นเดือนสิงหาคมอาจารย์เปิ้ลก็มานำมาเป็นทางเลือกให้กับพวกเรานะคะส่วนอันนี้นะคะคนไข้หลังฟอกไข้ทานสูตรนี้นะคะสูตรนี้นะคะสูตรนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะเราทานโปรตีนไม่เพียงพอเนาะพอหลังฟอกปุ๊บนะคะพอหลังฟอกปุ๊บเราต้องทานโปรตีนที่เยอะขึ้นนะคะ คนไข้ก็ตอนแรกจำกัดโปรตีนก็กินได้พอได้อยู่นะบางทีก็เกินหน่อยๆแต่พอมาฟอกไตแล้วต้องกินโปรตีนเพิ่มขึ้นไม่เพียงพอทำอย่างไรดีนะคะอันนี้ไม่ใช่เวย์โปรตีนก็เป็นอาหารทางการแพทย์สูตรสำหรับผู้ป่วยที่ฟอกไตแล้วหรือล้างไตทางหน้าท้องแล้วเพื่อเพิ่มโปรตีน5ช้อนของเขาเนี่ยนะคะ5ช้อนของเขาเช่นเดียวกันนะคะ5ช้อนของเขาให้พลังงานถึง 16.9 กิโลแคลอรี่ ให้โปรตีนถึง 16.9 กรัมโปรตีน 16.9 กรัมนะคะพลังงาน 370 กิโลแคลอรี่ไม่น้อยเลยนะคะเนี่ยสำหรับ พวกเรานะคะที่หลังฟอกแล้วแล้วราคาก็ไม่แพงนะคะตัวเนี้ยนะคะราคาอยู่ที่กระป๋องละ420 บาทนะคะถ้าท่านใดซื้อ3กระป๋องคละกันก็ได้นะคะ3กระป๋องนะคะ3กระป๋องอันนี้คือสูตรก่อนฟอกนะคะนี่คือสูตรหลังฟอกนะคะ3กระป๋องเนี่ยอาจารย์เปิ้ลแถมตัวนี้ให้นะคะนี่ก็ได้มาจากตัวบริษัทเขาส่งมาให้อาจารย์เปิ้ลนะคะเนี่ยนะคะก็คือ1เสิร์ฟเลยนะคะ1เสิร์ฟนี่คือ5ช้อน ใครซื้อก่อนฟอกอาจารย์เปิ้ลแถมนี้ให้3กระป๋องแถมนี้ให้1ซองนะคะราคา420 บาทแล้วกระป๋องหนึ่งนะคะก็ตกมื้อหนึ่งประมาณ 5-60 บาทนะก็ไม่แพงนะคะแล้วก็ครบถ้วน5หมู่มีโปรตีนที่เพียงพอ 16.9 กรัมเชียวนะคะสำหรับใครที่ซื้อ3กระปุกแล้วก็อาจารย์เปิ้ลให้แก้ว shake นะคะแล้วก็ปากกานะคะแก้ว shake ที่แบบไม่ต้องไปหาอะไรชงเลยก็ใช้แก้วตัวนั้นนะคะ shake เลยสวยมากที่เปิ้ลคืออาจารย์เปิ้ลโชว์เนาะแล้วก็มีปากกาให้นะคะส่วนใครที่ท่านใดที่ซื้อสูตรนี้นะคะ3กระป๋องนะคะอาจารย์เปิ้ลก็แถมสูตรนี้ให้นะคะเพราะว่าตัวนี้ยังไม่มีตัวแถมมานะคะยังไม่มีตัวอย่างมาให้ก็จะแถมสูตร One Complete ที่สูตรครบถ้วนสำหรับ ผู้ที่ต้องการโปรตีนหรือว่าผู้ที่ทานอาหารไม่เพียงพอนะคะคนไข้ผู้สูงอายุหรือว่าแม้แต่ คนที่ทำงานนะคะแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะรับประทานอาหารเพียงพอนี่ก็5แก้วเนี่ยนะคะ5ช้อนเนี่ยก็ให้โปรตีนอยู่ที่10กรัมก็พอเหมาะพอควรอย่างตัวอาจารย์เปิ้ลเนี่ยก็ใช้สูตรนี้นะคะก็แถมสำหรับคนที่ก่อนฟอกไปเนาะอันนี้คือเราเรียกว่าการใช้อาหารเป็นอาหารเสริมอาหารทดแทนหรือใช้เป็นนมนะคะในการให้กับคนไข้ของเราท่านได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีแล้วก็มีการฟื้นฟู นะคะร่างกายที่ถึงแม้จะไตเสื่อมนะคะแต่ร่างกายก็จะไม่ขาดสารอาหารแล้วก็ไม่ขาดพลังงานเนาะลากันไปก่อนเลยนะคะถ้าใดสนใจสั่งวันนี้ก็ส่งได้เลยนะคะอย่าลืมนะคะกินอาหารเป็นยาดีกว่ากินยาเป็นอาหารนะคะสวัสดีค่ะอ๋อลืมบอกนะคะกล่องนี้กระป๋องนี้นะคะ350 บาทนะคะสองกระป๋องนี้350 บาท สวัสดีค่ะทุกคน